แต่สาหรับคนเราหลายๆคนที่ว่นนี้นี่อย่างนี่ความอยากจนบริณีจากประเทศตัวเองอย่าง่าหน้าบราิจาคอติดดอกผลหม้อว่า,าลูกหร,ราทรพีนี่มันก็เลยบอกเขาใจว่าการเขาสงินไปเลี้ยงพอเลี้ยงเม่เลี้ยงดูเลี้ยงเตาอยู่บ้านพอเพ็นเมยตาเห็นเพื่อนในสั้นอยู่บ้านมันใช้คำว่า,าทราพีบออันนี้บอกเขาใจาหนหอเนาะ,ะสบบายดีสุดครับท่านผู้เบื่งทั้งหลายตอนนี้อยู่กับช่องนานาคือเขาขึ้นเดินวันเนาะ มิจฉาเนาะวันาอกาศสิมาตอบคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งมิจฉาเนาะซึ่งเป็นคอมเมนต์ที่เป็นคอมเมนต์เข้ามาเนาะยิ่นแล้ววันหน้าบอกไว้ก่อนเนาะว่าช่องวันหน้านี่เป็นช่องที่แบบว่าสามารถอ่าคิดตังได้แต่ว่าเป็นความคิดสางชั่นเนาะยังพิดยังถือเขาก็มาคอมเมนต์กันเฉียนหน้แล้วก็มีคลิปคลิปที่ว่าวันหน้าไปสัมผัสมูอ่าบุคลาล้ำกันหนะแล้วก็มีคนหนึ่งมาคอมเมนต์เนาะแต่ยังเออวันหน้ากับว่าได้ติดใจยังดอกเนาะแต่มาติดใจคำว่า เป็นลูกทอละเป็นลูกเป็นลานทอลพี่อันนี้วนาเขาเลยอกมากอธิบายให้ฟังเนาะแล้วก็บอกก่อนว่าอย่างหนึ่งนะซองวนานี่บุเคยโจมตีประเทศตัวเองเนาะบุเคยเขาเนี่บุเคยเฉลายไปซีประเทศตัวเองเขาไปเบิงจิบเก่าๆวนาใดเนาะตั้งจีหน้าเหติจิปมากับชามลอยสี่ลอยจิปไปเบิงโหลดหน้าทายกลมสวยงามในกรุงเทพทายกลมสวยงามในประเทศไทยมหน้าบุเคยวัวผาดพิงประเทศตัวเองบุเคยเฉลายไปซีประเทศตัวเองเนาะเนาะแล้วก็อย่างหนึ่งเนาะ วนาบุกคขินนี่คุณประเทศตัวเองเนาะวนาเั็นชีวาเว้ยแบบพ่อมาอยู่บ้านเพิ่นแหละพ่อเข้าได้เชิญงามนี้ของกินใช่พ่อชีวิตให้ดุดี้นนิดนึงก็ชิบหเบาสลายไปชีบังเกิดนอนตัวเองนี่วนาปฏเป็นนันๆนั่นนอกวนาบอกไว้เลยเนาะว่าวนาเป็นคนหักประเทศเล่าบันเกิดบ้านนอกของตัวเองเพราอวนาเป็นคนเล่าเลือดเล่าแล้วก็บวนาหักประเทศไทยพอยังพอประเทศไทยเป็นประเทศที่เหตุแต่วนาทำมาหากิน ไอ้ไม่ได้ชีวิตที่ดีขึ้นเนาะบัวน้อยก็ไล่บัวไล่ก็น้อยเนาะคับเนาะแต่เมื่อนี้เน้องมาหน้าชีมาตอบคอมเมนต์เนี่ยนาะงมาหน่าใจทุกคนฟังคอมเมนต์นะที่ว่าเราคอมเมนต์มาแล้วกันเนาะโอเคเนาะคอมเมนต์ว่ามาอยู่ไทยทำงานเสียภาษีหายเพลนพ่อกับเล้ากับว่าเล้าบัวสังซายญ้าหนุ่มเนี่ยย้าหนุ่มเนี่ยนเลนนี่จากประเทศพ่อมุดกำลังกับขึ้นบ้านเกิด แม่ยังกับบมี่พอโตบริสางใบไปเชียภาปซีแห่งประเทศพนบัตรสุดท้ายจับไปใต้อยู่บ้านเกิดชีวิตนี้เกิดมาบริษัทชีวิตสางชาบ้านเกิดเป็นลูกเป็นลานพอลพี่นะคือตัวอ,อื่นมาไม่ได้หรอกแต่ตัวคำว่าเป็นลูกเป็นลานพอลพี่นะครับหลอกมาเห็นเนาะโอเคเราเดียววัน่าจะอธิบายเป็นอย่างยางอะไรกันเนาะเพราะนออกว่า,วามาอยู่ไทย ทำงานเสียร์ภาษีพอกับลาวกับว่าลาบก่อสังซารย้นอนย้อนแล้วเข,เขามาประเทศไทยเนี่ยเขาต้องเหตแบบถูกต้องต้องกฎหมายเนาะกั้นไปเสียค่าเหตุบัตรเอ็มวายูเสียกับเหตเชียค่าวีซ่านูงนี่นั่นนะมันก็เป็นการเสียร์ภาษีไปในตัวที่ว่าเหตุงานที่ย่างกันนะพี่เนอะและ้วก็กั้นเชียกับกรมแรงงอกแรงงานกันนะาเขามาแบบถูกต้องเนาะแต่พ่นอกว่า พอกับเลาว่าเราบอสังชาก็คือมีไเพ่บอกเลยเนาะแล้วมีไเพ่สีายไปชี้ประเทศตัวเองเนาะว่าแต่เลาเนุ่นมเนี่ยนนี่จากประเทศตัวเองผราะมันกับร่างกลับขึ้นบานเกิดเป็นยังกับบมีพอตัวเองบ่ได้ฉางไวก็คือวันนา้นทบอกว่าเนาะเข้าแอนนี่พออย่างเนาะวันนาเสือว่าเนาะว่าคนเล่าทุกคนเนาะที่มีงานอยู่ต่างประเทศบ่จะเป็นตัวประเทศไทยเนาะ เขามากพูยังเข้าแลงนี่ผู้ยังพอความจนเจ้าอาชีาวาได้พอเจ้าอาชีบะเดยยกจนคือบหน้าเนี่ยตอนอยู่บบานเนี่ยแม่แต่เงินอนสืบหมกพริกเกลือเปน็นนวประแดกมาจุดนเจียวขอบพวยังบบมีเลยเออแม่บัหน้าเห็ดหน้ามานี่พ่อได้อาเขาไิใสษหนีเข,าเข,ข,ขา้าเงืน่นค้ำจนสิบโบมีต้องคล้องค่อยถาลูกถากเงื่น กับบานเพื่อว่าเอาไปสื่อเขาบมากินเสื่องพริกนัวพริกเคื่อนเนื้อเกลื่อนไตเพื่อเอามาจุนเจียวขอบคัวเดีวก็ยืมเขาคนนั้นยืมเขาคนนี้เพื่อเอามาจุนเจียวเกลื่อพอังพกความยากจนเสื้อผ้าเสื้อตัวเดียวเสื้อไปองค์เรียนตัวเดียวเสื้อตั้งแต่ป้อนหนึ่งจนหอดเกือบหอดประสองประสามใช่ได้ตลอดเกือบขาดขาใช้ไปองค์เฮียนพกความยากจนเจ้าอาชิบเขาใจดอกเจ้าอาชิบุรีเคยอยากจน แต่สำหรับคนเราหลายคนที่ว่านี้ีอย่งมีความอยากจนบริณีจากประเทศตัวเองบ่หน้าเสือว่าถ้าประเทศเฮามีขาแรงดีดีมีงานที่แบบว่าเหมาะสมกับขาแรงบ่หน้าเสือว่าทุกคนใผก็อยากเหตุงานจากประเทศตัวเองไผก็อยากอยู่บานเกิดมนอนตัวเองใผก็อยากอยู่กับพอกับเมย์กับขอบครัวใผก็อยากอยู่กับลูกกับเต่าอ่้ีไผรอยากหาคขอบครั้วมาดอก บุ้ไพ่อยากนี้จากลูกจากเตา้าจากอ่อจากเมยจากขอบจากขาั้วมาอยู่ใกล้ๆขนาดนี้ดอกแต่เพราะอยังอิ่เขานี้เพราะความอยากจนทั้งนั้นเจ้าต้องไปคิดดีๆเดยเพราะความอยากจนไม่เจ้าชิด้วแจะเจ้าสิคิดแล้วกันเนาะอันนี้คือขอมอมมาธิบายในคำหล่อหลวเขาบร่ได้โกรไม่ได้ให้เจ้าเนาะเพียงแต่เขามมาธิบายในจริงที่เจ้าเบามากล้วกันเนาะเจ้าขึ้นอีกแล้วว่าแลนนี่ก็คือแลนนี่แลนนี่ความอยากจน มาชูชีวิตเหตุการณ์ในงานเพื่อชีวิตดีขึ้นเนาะและที่จะบอกว่าพ่อ,พอมุดกำลังกับกลับไปบันเกิดกับบริมียังพอตัวเองบริษางยังไหวอันนี้นะพี่น้องคอยบอกเขาใจว่าเจ้าฮู้ยังไ้ว่าเข้าบริาางยังไหวเนาะเจ้าฮู้จังไงบ้างคนในงานอยู่ประเทศไทยหรือต่างประเทศก็จะเป็นประเทศอยู่ก็เราก็รีกร่ก็ได้ประเทศไทยนี่ คือคนเราหลายคนนี่มาเห็ุงานนี่ยหลายคนพากลื่นเป็นเพื่อนเห็ดซ่านกับบานกับสองเพื่อยังเพื่อสร้างซาธานะตัวเองบางคนมีรถรละาับเจ็ดปดแสนบางคนมีเพื่อนและ้าเป็นหลานหาหกแสนบางคนเพื่อยังยังหนุ่มยังหน่อยเนาะอยยุบางคนเศร้ากับปีเองมีรถขับเลยเพราอยังมาเห็นงานอยู่ประเทศไทยไมีงานอยู่ต่างประเทศเก็บ เงินเก็บคำผาเงินไปซื้อรถสื้่างบางคนเป็นเจ้าของธุรกิจตัวเองเผื่อยังไม่เหตุงานอยู่ประเทศมีทักษะกลับไปบานไปเปิดธุรกิจเล็กๆน้อยๆตัวเองเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวก็กมีคือกันเนาะโบแมนนอโบมีเขาต้องมุ่มง,งเขาต้องเบิงในมุมที่มันดีดีบางเนาะคือเขานี้มากพอควมอยากจนเขาบอกดนนี่ว่าเอ้ยอยากอยู่ประเทศตัวเองใครก็อยู่ประเทศตัวเองไครใช้ชีวิตอยู่ประเทศตัวเอง บมแมนคนนี้หราคุณคนทัพีพันนั้นเนาะแลวก็บ่บ่าสิบอกอย่างหนึงน่งเนาะการที่เฮาเวรงานอยู่ประเทศไทยเนี่ยอยู่ต่างประเทศนี่การน้าฝากเงินกับบ้านเป็นเป็นการผากเงินกับบ้านเนี่คือการอ้างเงินเขาประเทศตัวเองคือห้างเงินเขาประเทศเตยอะอ่คนล่าอยู่ต่างประเทศนี่ยอยู่ทั้งประเทศไทยนี่ก็มีลายแสนคนเนาะ2องาแสนคนเดือนหนึ่งค่อย คนสองเท่น,นพาคนละอ่ะเอาพาคนละหาพันละกันอ่ะสามแสนคนอ่ะคือ,อคว่าคร่าวเด้อนคร่าวสามแสนคนจะคิดว่าเดือนหนึ่งเท่าไรอ่ะแล้วบันทีปีหนึง่งคนละ่กกักบบัตรจักบาทเจ้าก็จะว่าโอ๊ยพ,พากไปพากไปให้พ่อแม่พี่น้องเจ้าพากไปให้อ่อาญาติเจ้าพาไปให้อ่าลูกปัานอาเจ้า มันบุกเกี่ยวพาปแปรคือห้างเงินกับประเทศที่เก่าชุดท้ายเงินที่ผาไปมันก็นได้ใส่ไปในประเทศเราคือเก่าเราเห็นเนาะอันนี้คือพนามาบอกให้ฟังชุดท้ายเงินที่เขาผาไปก็ได้ใส่ในประเทศที่เก่าบางคนเห็นเพื่อนเป็นรถีหาเสนจะเอาเงินเสียเสนนิดพากระบ,บานบางคนสื่อรถเสียเสน้นแต่เงนินเสียเส้นก็พากับประเทศเราเนะาะพนาย้ำบอกเห็นเลรว่าน้อยนักที่ว่าคนสื่อรถอยู่ไท่ทไหมครับ ไปใส่อยู่แล้วแทบอยู่มีบุญนาคีบาร์หน้านี่คือบุญนาคบุหูเนาะแต่บนาคเคยเห็นผักเงินไปแล้วเกือสซรถอยู่เล่าเนาะสีหาเส้นบางคนเคเหตุเพื่อ,อ,อเน,อเ,น,เ,น,เ,อนเป็นหลานมูบุานานเนี่ยครับมามองเทปมีเงินเห็เหุเพื่อนสีหาเส้นหกเกียนเส้นก็หลายคนเนาะนะผักเงินไปเห็เหุเพือนมันจะพาะไปที่หนึ่งขนาดละพาไปที่ละสองหมืน่นสามหมืนมน่นหมื่นหนึ่งสองหมืน่นสองหมืน่มมน,นลายหลายปีเนาะ ก็มีคือกันเราจะหูได้ค้นบริษังบริษัอยังไหวลายคนเขาสิว่าลายเปอร์เซ็นต์เลยแหละที่ว่ามาเ็นงานต่างประเทศแล้วก็มีเพื่อนมีซ่านมีบาทมีซองมีชีวิตที่ดีขึ้นมีรถมีร่างครับหอยเสื่วว่ารายคนเลยแหละเนาะจะต้องไปห้าข้อมูลดีดีนเนาะที่ว่าเนี่ยมันไม่คือว่าห้ออยากมาแบบว่าแต่ว่าพิก็เลี่ยงนะคนลาวกันแต่ว่าการห้องเาวาเจ้า,จาก,กับบเข้าใจในมุมมองของคนที่มาทำงานอยู่ต่างประเทศเนาะ ตัวอยู่ไทยนี่จะบอกในมุ่มองของเจ้าเนาะจิบจะบอกมานี่่อย่อยอาศัยเข้าใจแต่ว่าแต่มา,าเขาบอกว่าเป็นลูกลานทรรพีเนี่ย่อยยังบ่บ่เขาใจเลยว่าเขาทรพีบอลใดคอยเห็ุยังผิดการที่ไม่กันหน,นีความอยากจนในงานอยู่ประเทศเอ,ทอื่นนี่ก็เป็นว่าทรพีบอลเนาะการที่แบบว่ามาหาเงินหาข้ามกับช่วงกับประเทศตัวเองฮะ หางเงินนะครับเพิเศเดือนเดือนซ่าหางเงินนักขับสินลดสินราหางเงินนะครับเรียงพอเลี้ยงแม่เลี้ยงตกเลี้ยงเต่าเลี้ยงนูกอะไรนั่นเคาเอ่ยมาทอลล์พี่บอหางเงินนะครับเลี้ยงพอเลี้ยงแม่เลี้ยงลูกเคาเอ่ยมาทอลล์พี่บอเนี่ยนี่อันนี้เขาจะคู่คือว่าคำนี้ทอลล์พี่คือว่าไล่คนนีทอลล์พี่ได้คำว่าเฮดเบอร์ซีไดททอลล์พี่อ่ะคือคนอื่นเมื่อนี่เขาจะใครจะเขาใจคำว่ายากจนก่อนเนาะโอเคแหละจอดชิยูเนี่ยแบบว่าอ่าแบบมีเงินทุนเงินทางสบาย เจ้าบ,บุหูเลยว่าคนที่แบบมันดินล้นมันอยากเย็นขนาดใดกว่ามันสิได้ดแต่ละบาทแต่ละกักแต่ละกีบแ,แต่ละไรเนาะพอเขามีชีวิตที่แบบว่าพ่อฟืนได้เขาก็อยากแทะประสบการณ์เขาก็อยากวา่าวอยากวา่ามันก็เป็นเรื่องรรมได้เนาะคือมาน้าในี่ชองมาน้ามาน้าบอกเลยว่าแล้วอีกต่อไปเนี่ยมาน่าก็จะไปสัมผัสคนเล่าเนี่นนี่มานาก็เสียต่อไปเนาะมาน่านจะคูชีวิตว่าเฮ้ยในงานอยู่ไทยเป็นเจได้นูน่นนั่นมันก็จเสียต่อไปมานาก็บอกเลยว่า แต่ว่าบัหนาช่องบอัวนาบัโจมตีประเทศตัวเองแน่นอนบววลลยไปซีประเทศตัวเองเพบอบัวนาเป็นคนล่าว้อยปอร์ซนแลวกาบัวนาบัโจมตีประเทศที่ให้เขาแกล้งให้ยังว่าให้เขาซุกเขากินอยู่แล้วเนะาะบัธรรมากินเขาเนาะคนมันซีดีหรือบุดีมันบริอยู่ที่ประเทศมันอยู่ที่คนคนลุนลวนบุกเกี่ยวกับประเทศได้ทั้งนั้นมันบุดีมันอยู่ที่คนแล้วเด้อ อันนี <Doom. S 2> ้วนาบอกให้ฟังนะวันนา่นคือเจ้ะควบคิดเหตุอะไรอนนี <God. S 2> ้วนาบม่ได้หายได้อวนาจะอธิบายให้ฟังนี่คอมเมนต์อย่างนี้เดี๋ยววนาเอาขึ้นนลยอย่งเด้ออ่านเด้อคือมาอธิบายกันฟังนะวันนั่นก็บ่ได้เวลามาหายเนาะคือจะเสียใจเขาใจในมุมข่อยเขาจะจะเสียใจในมุมข่อยบ้างน่าจะบอกมาหน่าโอเคนะวันนั่นสักทีนี่เนาะกับบอกอะไรย่างนู่นนะครับพิผักกันได้กับเขาถกเขาพยายามกู้จุดนี้นะวันนาะคือมาอธิบายให้ อ่าเพื่อนชาวเราฟังเนาคือคอมเมนต์มาเหมืนหน้าก็เติอนใบทุกอย่างเหมืนหน้าบริการติดดอกผลหม้อว่าอ่าลูก้านทรละพี่นี่บหมนหน้าก็เลยบอกขาใจว่ากันเขาสงเงินไปเลี้ยงพอเลี้ยงเมย์เลี้ยงดูเลี้ยงเตาอยู่บ้านพอเห็นเมย์เตาเห็นเพื่อนในสั้นอยู่บ้านมันใช้คำว่าทรละพี่บออันนี้บอเขาใจนั่เนาะโอเคน้องสุรคินีน้องเหมือนาเจ้าพิธีนี่น้องเป็นคำเมาลียิ้มกด subscribe กดติดตามเพื่อใจช่องบ่าวนายเลยน้องเรือช่องนาณาเจอกันไปคิหน้าสุรคินีเหมือนหาว่าคำว่าสบายดีสวัสดีครับบ๊ายบาย